ปลาเอลากมามีปลาปักเป้าเลยเด้อ
ดูเขาลากปลาก่อน ว่ามันได้ยังไง
เอ้าเขาก็ลากมาเดี๋ยวเขาก็ตักขึ้น
เป็นอะไร จะไปดูอะไรกันดูเขาลากปลา
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศลากปลาซิวแก้วนะครับ ที่เขื่อนป่าสักนะครับ บริเวณนิวซีแลนด์นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาจะได้ ปลาอะไรนะครับโอเคเดี๋ยวลองดู
ได้เลย
ตอนพลิกรอได้นะพี่เขา
เพราะว่ารอบแรกมันขึ้นไปแล้วรอบสอง
พี่แก confirm
มันจะได้เยอะกว่า
อ๋อรอบแรกขึ้นไปแล้ว
รอบแรกขึ้นไปแล้ว
แต่ว่ามันจะไอ
มันดูดเข้ามา
มันดูดมาเพราะว่าผืนมันสะอาดปลาข้างนอกมันจะวิ่งเข้ามาใช่ไหม
ครับผม
นั่นเลยตามนี้ ตามแผนที่วางไว้
เพราะว่า มันมีเหยื่อที่
ฟุ้งขึ้นมา
ครับผม
ครับเห็นไหม
ผม
อ๋อเหยื่อเหรอ
ครับผม
อยู่ก้น ดึงขาออกมันตึง
ฉีกผ้าออก
ห่อนั่น มาแล้วตัว
คนเริ่มมาแล้วคนเริ่มมาดู
ต้นนี้ไหมข้างหน้าแหวนมันยกขึ้นหน่อย
อ๋อ
เอามาให้ยังไปหินนี่
เอาไปแอบแอบเฮ้ยยังไปจับอยู่ โอ้ยหล่นไปแล้ว
อ๋อเขามี
มันนั่งหินนี่เอง
นี่เป็นปลาซิวแก้วอย่างเงี้ยครับ นี่ปลาซิวแก้วอย่างเงี้ย
โทษเด้อพี่
ครับครับ ประมาณนี้ เต็มกล่องเลยนะทีเดียวเต็มกล่องเลยนะ
ขายไหมคะ
ขายไหมครับ พี่เขาขอซื้อ ไม่ได้ยินนะรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
หางแดง
อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งอวนนะครับที่เราจะมาดูกันนะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าไอ้ปากเนี้ยมันได้แต่เมื่อกี้เห็นมีปลาใหญ่ด้วยนะทางดิมพอดีว่าเมื่อกี้ปลาใหญ่แล้วไม่ค่อยเจอนะมาเจอ ไอ้ตัวเนี้ยพอมีเห็นฟองด้วยนะ เป็นไปได้ว่าเจอปลาใหญ่เลยเดี๋ยวคอยดูกันนะครับ อันนี้จะเห็นง่ายหน่อยเมื่อกี้นี้เขาอยู่บนเรือนะเดี๋ยวเราอยู่ใต้เรือเฮ้ยเขาเอามาไว้ข้างบนนะเดี๋ยวดูได้ โอเค เมื่อกี้เขาได้ไป4เข่งโอ้ดูนี้จะได้กี่เข่งนะเมื่อกี้นี้เขาเต็มเรือนะก็รอบแรกจะไม่ค่อยได้เขาบอกรอบสองจะได้เยอะ เพราะว่าเขาบอกว่ารอบแรกอ่ะเหมือนกับแค่กวาดธรรมดาก่อน
อ๋อปลาไม่ขึ้นเหรอ
รอบสองอ่ะ รอบสองพวกกุ้งพวกอะไรอ่ะมันจะ
อืม
โดนซุยขึ้นมาแล้วปลาข้างนอกก็จะวิ่งเข้ามารอบสองจะได้มากกว่ารอบแรก
อ๋อ อ๋อ มีวิธีการเนาะ
ใช่
รอบสองจะเยอะ
ใช่ เดี๋ยวคอยดูนะครับ ไม่เห็นปลา ว่ายกันอยู่เยอะเหมือนกันเดี๋ยวไปขอพี่เขาดูเขายังไงก็ต้องเอาขึ้นปลาขึ้นมาข้างบนอยู่แล้ว
เก่งนะ
นะ
หากินแบบเนี้ย ผมยังไม่รู้เลยนะว่าเขาทำอย่างนี้ <laughs>
โอ้ปลานิล
ใช่
เขาทำนี่ก็มี
ว้าว
ตรงนู้นก็มี
พี่
นี่จะไปเล่าผืนเดียว หาตามที่เหลือพอกัน
เดี๋ยวหน่อยเดียวนี่ขอดูหน่อยครับ
อืมโอ้โห
นี่ อันนี้ขายโลเท่าไหร่ครับที่60 บาทที่นี่นะขายที่นี่เลยใช่ไหมครับ
โอเค ต้องลงน้ำ
ขายที่นี่เลยนะโล60 บาทหน้ากระชังเลยนะตรงนี้ก็ถ้าเขาเอาขึ้นมาเราก็สามารถไปซื้อนะครับตรงนี้ได้เลย60 บาทตัวละ60 บาท นะครับ
โอ้แจ๋วเลย
สุดยอดโอเค
นายวิ่งนี้วิ่งนี้
ใครปลาใส่กระมังไม่ใส่กระถางเลย
แม่บอกให้
แม่บอกให้ใส่ถังเหลืองไว้อะพี่
ปลาท้องมันจะแตก
เขาขอให้แยกไง
อ่ะมึงดึงนะเดี๋ยวกูวิ่ง มั่วมึงต้องเป็นคนปล่อยให้กูแล้วกูวิ่ง